คำเตือน คลิปวิดีโอที่จะได้รับชมต่อจากนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำกูเตือนมึงแล้วนะ ไป
โอเควันนักปั่นนิ้วเหล็กทั้งหลายครับอยู่ผมเช่นเคยในช่องของ Chip Smith ครับเพื่อนครับนะมาดูกันในกลุ่ม Lucky Time หน่อยแล้วกันครับแจ้งไปแล้วครับรอบบ่ายวันนี้นะครับ1 2 3 4 pragmatic 1 2 3 4 PG นะครับมีกิเลนแล้วก็สมาชิกขอให้ผมไปกิเลนครับผมจัดให้ครับนะคนอื่นก็ไปกันก่อนแล้วหน้านี้นิดนึงโอเคเพราะฉะนั้นไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราตามกันไปเลยแล้วกันแล้วอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องของผมด้วยครับเพื่อนครับมา นี่แน่ มาแล้วจ้า เอาทุนมา500เพื่อนครับเผลอกดไปก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งครับเลยเหลือ400นะ495ครับแล้วลืมกดอัดนะครับ <laughs> บ้าจริงก็เลยเอาใหม่นะครับทุน500แบบนี้มีโอกาสได้แตกบ้างไหมก็ลองดูในรอบนี้แล้วกัน นะถามว่าผมเล่นยังไง ก็อาศัยดูกลุ่มของครับเพื่อนครับในกลุ่ม Lucky Time ของเรานี่แหละนะครับ กูต้องเล่นไปเล่าไปดูไปกดไปมึน <laughs> อาศัยดูในกลุ่ม Lucky Time เขาต้องบอกตรงนี้ครับเพื่อนๆมันไม่ใช่ว่ามันไม่ได้มีโอกาสแตก 100% ครับเพื่อนครับก็อาศัยดูว่าบางคนเขาไปเล่นมาเขาแตกเขาก็แคปมาส่งเขาบอกว่าตอนนี้เกมกำลังมาอยู่ไอ้นั่นก็ได้ตามหน่อยนะบางคนบอกว่าเกมนี้กำลังดูดอยู่ไอ้นั่นก็ ไม่ต้องไปนะครับ แค่นั้นเองนะครับอาศัยดูในกลุ่มอย่างน้อยเราได้ข้อมูลข่าวสารจากเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มนั่นแหละได้อัปเดตกันไปเรื่อยๆแล้วก็อีกวิธีที่ผมเช็คก็คือยิ่งบ้านใหม่นี้ยิ่งดีเลย bet ต่ำมันอยู่ที่1ใช่ไหม1 บาทแล้วก็เพราะฉะนั้นก็สมมุติว่าได้เวลาที่จะเล่นแล้วใช่ไหมเราลองเช็คที่ bet บาทก่อนครับลองกดดูนะนิดๆหน่อยๆพอว่า เข้ามีแบบมี combo บ้างไหมมีโอกาสได้ scatter ออกมาเยอะๆบ้างไหมนะครับ นะแล้วก็ค่อยถ้าสมมุติว่ามีโอกาสก็ค่อยขยับไปเล่น bet ที่ใช่นะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่ นะโอ้ลูกเคดอกนี้ถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่ก็ให้เว้นเวลาไปก่อนนะเว้นช่วงเวลาไปสักพักก่อนนะครับเพราะว่ายิ่งวันหยุดแบบนี้นะผู้เล่นเยอะครับสวยครับดอกนี้ นะ ยังไงต่อเป็นลูกเจ เว้นเวลาไปสักพักแล้วกลับมาทำเหมือนเดิมครับแต่ไม่ใช่ว่า bet บาทโอ้โห3ตัวไม่ใช่ว่า bet บาทแล้ว ปั่นทดลองอยู่ครึ่งชั่วโมงอย่างนี้ไม่ใช่ครับ วัดกันแป๊บเดียวก็รู้เรื่องเลยครับ bet บาทนะ แค่เพื่อเช็คไลน์เว้ยเพื่อเช็คไลน์ นิดๆหน่อยๆ2ตัว เอ้ยทำไมกระตุกวะ เอ้ย10ไปเพื่อน แค่เช็คไลน์ก็กดธรรมดา5ที5ทีหรือ10ทีนะแล้วก็ลองกด auto ดูไม่ซื้อหรอก แล้วก็ลองกด auto ดู ว่า มีโอกาสบ้างไหมนะครับดูง่ายครับถ้าไม่เข้าเลยถ้าไม่คำนวณเลยก็เว้นไว้ก่อนแล้วค่อยทำใหม่นะจ๊ะ ก็เป็นประมาณนั้นเป็น2วิธี ถ้าใครสนใจเข้ากลุ่ม Lucky Time ก็ใต้คอมเมนต์ครับมาต่อเนื่องกันไป พูดเยอะแล้วกู มาเพื่อนอย่านิ่งอย่าเก็บลูกเจดอกนี้ ถุงเงินถุงเงิน โอ้ลูกคิว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แต่ถามว่ารอบนี้ผมได้เช็คหรือยังผมยังไม่ได้เช็คนะครับแต่เห็นเพื่อนๆสมาชิกเล่นกันไปก่อนแล้วก็เลยเขาแตกแล้วผมก็ตามเลยแล้วกันครับ ง่ายนิดเดียวครับก็ดูในกลุ่มนั่นแหละครับ มาเพื่อน เฮ้ย ถุงรอบนี้สวยครับ วายล็อกทำไมเกมกระตุกกระตุกครับไม่แน่ใจนะปกติบ้านใหม่เราจะไม่กระตุกครับยกเว้นช่วงเวลาดึกๆที่คนแบบถล่มทลายนะนั่นกระตุกนะ มาเพื่อน โอ้โห ยังไงเพื่อน อย่านิ่งอย่ากริบ แต่ถ้าเอาความเป็นจริงก็คือถ้าผมเอาจริงผมไม่ค่อยถนัด bet ต่ำๆทุนน้อยๆนะจริงๆผมเล่น bet สูง นะครับเข้ามือกว่า ทีนี้พอมาเล่น bet ต่ำก็งงนิดหน่อย <laughs> นะขอเวลาไปฝึกปรือฝีมือสักครู่นะเดี๋ยวมาจัดให้ดู สวยเพื่อน ยังไงเพื่อนเอ้ยไม่มีแถว3ลูก10ไปก่อนเพื่อนเคเต็มกระด้วยไม่มาเว้ย เป็นผักกาดไปแทนครับได้เจไปเบาบางเบากริบ โอ้ย ต้องสะบัดผมครับ วันนี้ถ้าไม่สะบัดบ๊อบไม่เข้าแล้วกูวายล็อกอย่างนี้แถวแรกต้องเป็นเหรียญ สั่นนานไอ้ศาสตร์ไม่เข้าเลย ลงมาแบบโอ้โห มาดิวันนี้เราเล่นแบบชาวบ้าน4ชาวบ้าน5ครับขอแค่แตกก็พอแตกให้ได้สักเท่าหนึ่งก็พอหรือถ้าโชคดีจริงๆ ถ้าปั่นไปปั่นมาได้แตกสัก 2-3 เท่าก็ถือว่า work ครับเพราะทุนเราไม่เยอะครับไม่ได้ซีเรียส เล่นไม่แพ้ก็พอเพื่อนครับ10 คิวเต็มแผงไปดิ ดอกนี้เย็ดโดผักกาดทั้งแผง What the fuck โอ้ What the fuck นักปั่นครับ819ครับโอ้โหแคปเลยครับอย่างนี้ต้องส่งการบ้านครับเพื่อนครับ ต้องแคปส่งสมาชิกในกลุ่มครับ ขออนุญาตคันจมูกครับ โอ้โห แป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะแคปส่งเพื่อนอยู่นะฮะ อีกรอบครับแคปอีกรอบหนึ่งครับใจเย็นๆครับ ก็ต้องอัปเดตกันบ้างครับถ้าเล่นแตกนะส่วนเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มก็ทำแบบนี้เช่นเดียวกันครับนะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรำคาญผมครับทุกคนครับ เพิ่งทำงานครับเล่นไปแคปไปครับเล่นไปแคปไปคุยไปครับอัปเดตกันตลอดครับว่ามันแตกนอกมาอย่างนี้ แต่ลายเมื่อกี้โอ้โหไม่เคยเห็นมาก่อน นะผักกาดทั้งแผงแล้วคิดดูถ้าผมกลับไปเล่น bet ที่แบบไอ้เหี้ยที่ผมถนัดอะยับเยินนะดูมีคนไปแตกสาวถ้ำมานะครับไปแตกกิเลนก็มีมานะ ผีดูกันนิดๆหน่อยๆประมาณนี้ เดี๋ยวเราจัดกันต่อครับเพื่อนครับแป๊บหนึ่งครับ กลายเป็นว่าตอนนี้มันมี กลุ่มลัคกี้ไทม์หลายกลุ่มนะต้องคุยหลายกลุ่มบ้าบอกอไก่มา สมาชิกเยอะเกิน มาสวยเพื่อนลูกเหรียญ ลูกเจเพื่อนเป็นไวอย่างนี้ลูก10ต่อเนื่องไป มาดิเพื่อนขอเต็มแผงแบบเมื่อกี้อีกรอบได้ไหม เฮ้ย เริ่มไหลคืนครับจริงๆเราได้ทุนเท่านึงแล้วกำไรเท่านึงแล้วนี่หว่า ทำไมกูไม่เลิกวะไอ้บ้าเอ๋ย เล่นให้ลดลงอยู่นั่นแหละ ถ้าเล่น เอาตังค์ต้องพอได้แล้วนะครับแต่ถ้าเล่นเอา ให้มันดูดคืนก็ต้องไปต่อแบบผมครับ <laughs> อะไรวะ มาดิเพื่อนลูกเจ โอ้โห อยากได้เต็มแผงแบบเมื่อกี้อีกอะ มันจะเข้าให้เราไหม โอ้โหลูกผัก นี่นะ ลูก10ลูกเจ ลูกคิวเป็นวายตั้งมาอย่างนี้ไอ้ยาเกือบได้ทั้งแผงอีกแล้วกู โอ้โห อีเหรียญ มาดิเพื่อนมาดิลูกเคไป เหรียญต่อเนื่องไปเพื่อน แต่รู้สึกว่า ยังไม่มีวี่แววที่จะเข้า free spin เลยนะครับแสดงว่า มัน ลายเกมมันยังไม่น่ารักกับเรานะ เพราะฉะนั้นก็ปั่นต่ออีกหน่อยแล้วกันครับปั่นให้มันนุ่มนิ่มเพื่อนสังเกตได้เลยครับถ้าสมมุติว่ามันมี combo มาบ่อยๆเข้า combo ครั้งหนึ่ง 2-3 ชุดอย่างเงี้ยมีโอกาสครับมีโอกาส เข้า free spin เงี้ยเพื่อนครับ ไม่ต้องซื้อนะครับเอาทุนมาแค่นี้ปั่นดูดีกว่าครับโอ้ย2ตัว3ตัว2ตัวแหมเห็นไหมมันมี combo มาอย่างนี้มีโอกาสครับเพื่อนครับถึงมันจะต้องใช้ scatter ถึง4ตัวก็ตามนะครับ ถ้ามันอยู่ในถ้าเข้าจังหวะมันพอดีอ่ะไอ้เหี้ยติดง่ายกูบอกให้ มาเบิ้ล โอ้โหลูกผักเป็นวายตั้งไปอย่างนี้ กิน10กินเหรียญ ไอ้แย่แย่ไอ้ตัวแย่นะครับไม่ใช่กิเลนนะแย่นะครับ ทำไมมึงทำอะไรกับกู อะไรเด้งตื่นดึง ลูกเค เฮ้ยลูกเจ มันยังเข้าเป็น combo อยู่นะทุกคนนะเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสครับไปต่ออีกหน่อยแล้วกัน มาเบิ้ล มาเบิ้ลลูกผัก ได้อยู่แหละ ได้อยู่แหละ ได้ดูดกูอยู่แหละ ลูก10ไป กลิบ10ไป ลูกเคไป เจเต็มแผง เมื่อกี้พูดเจหรือเอนะ ยังแข็งอยู่ แข็งโป๊ก เออ ลงมาดิ2ตัวเลยกินไป สวย3ตัวแม่ไม่4นะมึงนะ ปล่อยให้คอมโบมันกินไปเลยนะฮะ โอเคก่อนAJ DVD K10 มาเพื่อนของดี มาเพื่อนเอาดิกินเต็มลำไปดิมาเพื่อน คอมโบแบบนี้แหละเรียบร้อย4ตัวอีดอก มา เหี้ย4ตัวบอกแล้วว่ามันต้องเข้าอ่ะถ้ามันเป็นคอมโบโหดอ่ะ บอกให้นี่คือวิธีสังเกตครับเพื่อนครับ นะ10คูณ2เอาดิ เริ่มมาก็แย่แล้วนะครับแย่แล้ว ไอ้เหี้ยเกมแย่นะครับไม่ใช่กิเลนนะ มันคือตัวแย่นะครับ ยำมังสลานังกชามี มาเพื่อนไอ ไม่ทำกันแบบนี้กบทองนานๆทีจะได้นะฮะ เฮ้ย คูณ5ครับ ลูกเจไปก่อน โอ้ยเหลืออีก6ฟรีครับ ต้องมาแล้วแหละเพื่อน โอ้ระยำตำปิไปแล้วครับลูก10ครับดอกนี้ โอ้2ฟรีสุดท้ายครับกินผักครับกินผักกินผักมันมีประโยชน์ครับเด็กๆ ขออนุญาตคันหนวด โอเคได้เจมาครับได้สปินเพิ่มมาอีกอันหนึ่ง อะไรวะเล่นตั้งนานนี่เจ็ดเป็ด121แตกได้เร็วมาก โอ้โหวายล็อกมาก็ไม่เข้าอะไรเลยสุดท้ายยังไงเบิร์ด โอ้2วายไม่ได้อะไรเลยนะฮะ บ้าเปล่า 93.50 รวมเป็น 121.50 ครับเพื่อนครับ ตอนได้พันกว่าไม่เลิกกูกันนะ ต่อไปไม่ยอมครับช่วงที่มันเข้าให้อยู่อย่างนี้ก็ไปต่อได้ครับเพื่อนครับสวยครับคอมโบมาอีกแล้วครับคอมโบมาอีกแล้วครับทุกคนครับคอมจอยนะครับมาคำใจแล้วครับเย็ดโดจนได้ครับต่อเนื่องที่ ฟรีสปินที่2ครับเพื่อนครับบอกแล้วว่าช่วงมันให้มันก็เข้าให้ตลอดไงครับ สังเกตดีๆครับเพื่อนๆครับ ได้9ฟรีคูณ3ครับทดของเมื่อกี้ไปรอบหนึ่งลูกเคไปก่อนเพื่อนดอกนี้ ตึงตึงมาเบิ้ลลูกเจไปก่อนครับดอกนี้ มันเข้าให้ก็จริงครับ แต่ดูมันทำกับผมครับ อย่านิ่งกริบ เจไปก่อน อย่ากริบอย่านิ่ง Oh my goodness เห็นทีจะต้องเลิกแล้วเหรอครับเพื่อนๆครับมาทรงนี้อูบัส โอ้โหยำมังสลนังกระชามี โอ้สุดท้ายครับ ได้กินชุดนี้หน่อย มาเบิ้ล อีกสักชุดหนึ่ง โอ้หมดกริบได้211 บาท เอางี้ดีกว่านะถือว่าได้กำไรแล้ว เท่าตัวหนึ่งนะครับเพราะทุนมาน้อยครับไม่ซีเรียสครับเพื่อนๆครับเล่นแบบชาวบ้าน4ชาวบ้าน5นะเพราะฉะนั้นแคปส่งกันบ้านเพื่อนๆก่อนแล้วกันครับ อ่ะ ไม่ไปต่อแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้แล้วกันนะครับฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยในเกมหน้าเป็นเกมอะไรรอติดตามครับ พอแล้วดีกว่าครับบาย อ๋อลืมบอกรับชมเพื่อความบันเทิงนะ ดูกลุ่มกันนิดหน่อยแล้วกันก่อนจาก มาเพื่อน นี่ดูคนนี้ดูคนอื่นไปแตกกัน 2,100 ดูกูแตกไอ้เวน มาโอเคลาก่อนบาย